สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าแอด ID Line ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมากันที่เรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจดอนซานโชนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ Manchester United ให้ความสนใจมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ซึ่ง ทาง United In Focus ครับได้มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับ3เหตุผลที่ Manchester United เนี่ยมีโอกาส คว้าเจดอนซานโชเข้ามาเสริมแนวรุกได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ3เหตุผลด้วยกันมีโอกาสสูงนะฮะที่แมนยูสามารถทำได้นะครับ มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ สำหรับเหตุผลแรกครับก็คือ ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ตอนนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยพบที่นั่งลำบากครับคือเรื่องของอันดับตารางคะแนนเนี่ยของดอร์ทมุนด์มันขึ้นขึ้นลงลงครับ แล้วก็เรื่องของโควต้านะฮะโควต้า UCL ของพวกเขาเนี่ยอาจจะพลาดก็ได้เพราะว่าเขาตามโควต้าหรือว่าตามทีมที่ลุ้น UCL เนี่ยอยู่7แต้มด้วยกันนะครับแล้วก็มันเหลือแบบน้อยลงไปทุกที เหลือ7นัดเท่านั้นทำให้พวกเขาเนี่ยก็คิดหนัก การที่ดอร์ทมุนด์ไม่ได้ไป UCL เนี่ยแน่นอนครับเขาจะมีการสูญเสียรายได้มหาศาลนะครับ อาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินก็ได้ส่วนหนึ่ง แถมทั้งนักเตะบางรายนะฮะที่คาดหวังว่าต้องการไปเตะ UCL ทุกซีซั่นเนี่ย พอมันไม่ได้เตะอาจจะมีในเรื่องของการคิดแบบว่าย้ายทีมก็ได้ นะนั่นคือเหตุผลสำคัญครับการที่ดอร์ทมุนด์ไม่ได้โควต้า UCL ในช่วงซีซั่นหน้าอาจจะมีผลในเรื่องของการทำให้ซูเปอร์สตาร์บางรายย้ายออกจากทีมรวมทั้ง เจดอนซานโช ฮาแลนด์ที่เคยมีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นด้วย นะนั่นคือเหตุผลแรกนะครับทำให้แมนยูมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องนี้ อาจจะ ช่วงชิงโอกาสอันนี้เข้าไปเจรจาซานโชก็ได้เพราะว่าแมนยูเนี่ยเรื่องของโควต้าเนี่ย มันก็มีโอกาสพลาดไหมมันมีครับแต่ว่าน่าจะพลาดยากละนะฮะ ก็นี่แหละคือสิ่งที่เราอาจจะเอาไปโน้มน้าวซานโชก็ได้หรือว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก็ได้2ครับ เรื่องของโควต้าทีมชาติครับ มันเกี่ยวอย่างไรครับหากซานโชหลุดจากทัพยูโรในชุดของเซาเกตในช่วงปีนี้ที่เราจะได้เห็น การแข่งขันยูโรหรือว่าทีมชาตินะครับบอลยุโรปนะฮะ มันก็จะช่วยให้แมนยูเนี่ยได้เปรียบนะครับได้เปรียบอยู่2เรื่องด้วยกันเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ มันเป็นการป้องกันนะครับ มันเป็นการป้องกันไม่ให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีการโกงราคาค่าตัวที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งเราได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่านักเตะ ถ้าเกิดไปเตะบอลในศึกฟุตบอลทีมชาติ ฟุตบอลโลก ฟุตบอลยูโรต่างๆเนี่ยโปรแกรมใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ผลงานดีในระดับทีมชาติเนี่ยนะฮะ ค่าตัวหลังจากเสร็จศึกทีมชาติมันจะอัพขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดเจดอนซานโชไปด้วย แล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ดอร์ทมุนด์อาจจะมาคิดในเรื่องของการโกงราคาค่าตัวซานโชอีกครั้งก็ได้ นะนี่คือประการแรกถ้าเกิดเขาไม่ได้ไปก็ อาจจะไม่ได้เห็นผลงานที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ราคาค่าตัวก็ไม่ได้โดนอัพขึ้น 2 นะครับ ก็คือเรื่องของความทะเยอทะยานนะครับ ในเรื่องของเจดอนซานโชถ้าเกิดเขาพลาดโควต้าไปลุยยูโรกับทางทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็แสดงว่าทางดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่สามารถเค้นฟอร์ม เขาให้อย่างยอดเยี่ยมได้นะครับ หรือว่าพยายามผลักดันให้เขาเนี่ย ไปติดทีมชาติอีกครั้งได้นะฮะ มันก็อาจจะเหมือนกับว่าเฮ้ยอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปเนี่ยไม่สามารถผลักดันเราได้ละ เราอาจจะย้ายไปอยู่ทีมใหญ่ๆกว่านี้ก็ได้นะครับ อาจจะทำให้เกเรตเซาเกตหันมามองเราอีกครั้งอย่างเช่นย้ายมาอยู่ ที่แมนเชสเตอร์นะครับมาอยู่อังกฤษเหมือนเดิมทำให้อยู่ใกล้สายตาเซาเกตแล้วก็เซาเกตอาจจะหันมามองซานโชกลับไปติดทัพทีมชาติอีกครั้งก็ได้ นะฮะมันก็เป็นเหตุผลที่ อาจจะไม่ได้ตรงซะทีเดียว แต่ว่ามันก็เกี่ยวข้องด้วยนี่คือ 2 เหตุผลนะครับ ก็คือ การที่ซานโช อดนะฮะหรือ อาจจะอดไปบอลยูโรเนี่ยมันอาจจะมีผลก็ได้นะทำให้แมนยูเข้ามาใช้เทคนิคแบบนี้เจรจาก็ได้เหมือนกันนะครับ 3 ครับ ล่าสุดเนี่ย โยอาคิม วัสเคครับ CEO ของทางดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไกลๆอยู่แล้วนะครับ ในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับว่า เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธครับในเรื่องของความเป็นไปไม่ได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารอดูกันหรือจะมีการพูดคุยกันหลังจากนี้ทั้งฮาแลนด์แล้วก็ซานโชด้วย ซึ่งหากมีข้อเสนอที่พิเศษเนี่ยเราจะพูดคุยกับทางนักเตะแล้วก็ตัวแทนเช่นกันนะครับ คุยแน่นอนนะครับ ทั้งตัวแทนทั้งนักเตะแล้วก็ทีมที่ให้ความสนใจ ก็เหมือนกับพร้อมเปิดโอกาส แต่อย่างไรก็ตามครับ เขามั่นใจเหมือนกันนะครับว่าในช่วงของโควิด -19 แบบนี้ครับ ตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะมีทีมไหนกล้ายื่น แต่ไม่ได้บอกปัด นะครับ ไม่ได้กักว่าไม่ให้ย้ายนะครับ คือให้แต่ยื่นมาเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดเป็นข้อเสนอพิเศษ นี่คือ 3 เหตุผลที่ Manchester United มีโอกาสคว้าตัวซานโชสูงมากๆในช่วงซัมเมอร์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาฝากกันนะฮะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ เรื่องแรกเป็นในเรื่องของ ลีกนะครับหรือว่าโควต้า UCL ที่ดอร์ทมุนด์พลาดนะครับอาจจะพลาด แล้วก็อาจจะทำให้ซานโชย้ายออกนะครับ2โควต้ายูโรนะครับถ้าเกิดพลาดเรื่องของโควต้าที่ติดทัพทีมชาติเนี่ยมันอาจจะทำให้ซานโชย้ายก็ได้3ก็คือข้อเสนอที่แมนยูจะกล้าหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ สรุปกันประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของทางซานโชนี่แหละล่าสุดเนี่ยทางโรมาโน่ครับก็ได้มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าดอร์ทมุนด์เนี่ย ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนราคาค่าตัวนะครับคือ120ล้านยูโรเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากที่จะไปปล่อยซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ถ้าเกิดดอร์ทมุนด์ยอมปล่อยซานโชในราคา80ล้านยูโรเนี่ยมีโอกาสเลยฮะที่ทางแมนยูเนี่ยจะเอาจริงเอาจังแล้วก็สามารถคว้าตัวแบบ Official ได้เลยนะครับในช่วงซัมเมอร์นะฮะ ค่าตัวมันคือคำตอบที่ชัดเจนครับว่าได้หรือไม่ได้เท่านั้นเองตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับรายงานอื่นๆนะครับมีรายงานจากอาร์ตครับสื่อดังของสเปนเนี่ยได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้ Manchester United ได้มีการเข้าปรึกษา กับทางตัวแทนของนักเตะนะครับแล้วก็สโมสรของนักเตะอย่างเปาตอเรส อย่างไม่เป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เข้าไปสอบถามข้อมูลนะครับเข้าไปถามราคาเข้าไปติดต่อเบื้องต้นเอาไว้แล้วนะครับเกี่ยวกับการคว้าตัวแนวรับรายนี้ซึ่งเราเนี่ยได้ยินข่าวมาแบบต่อเนื่องอยู่แล้วว่าเปาตอเรสเนี่ยถือว่าอยู่ในหนึ่งในลิสต์รายชื่อที่แมนยูต้องการเสริมแนวรับนะฮะแต่ว่าสำหรับแนวรับวัย 24 ปีรายเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ฮะ ถ้าเกิดแมนยูให้ความสนใจแบบจริงจังนะฮะเพราะว่า ว่ากันว่าเซบีย่าครับแอตมาดริดแล้วก็บาร์ซ่ารวมทั้งเรอัล มาดริดเนี่ยก็ให้ความสนใจด้วยเป็นทีมดังจากลีกสเปนทั้งนั้นครับ ซึ่งค่าตัวก็อย่างที่บอกกันไปครับไม่น่าจะเกิน 65 ล้านยูโรนะครับประมาณนั้นนะ60 จนถึง 65 ล้านยูโรก็ต้องเจรจากันดูนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องราวที่มีการเล่นกันออกมาจากสื่อบราซิลนะครับ โดยเขามีการอ้างกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการเข้าไปสอบถามทีมงานเข้าไปสอบถามตัวแทนเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับมิดฟิลด์ดาวรุ่งอย่างเมทิอัส มาเตเนลลี่นะครับเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งของฟูมิเนเซ่นะครับทีมดังจากลีกบราซิลนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการเจรจาหารือกันในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะแต่ว่าตอนนี้แมนยูก็สอบถามไปก่อนนะครับซึ่งคาดกันว่าในเรื่องของค่าฉีกสัญญาเนี่ยน่าจะประมาณ40ล้านยูโรถือว่าสูงพอสมควรนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลมาแล้วด้วยนะฮะส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับก็มาดูในเรื่องราวของดาวิดเดกากันบ้างนะครับ ตามรายงานล่าสุดจาก Daily Mail นะครับเขาบอกว่า5ปลายทางของดาวิดเดกาเนี่ยมีทีมไหนบ้างนะครับ1เลยครับก็เป็นเรอัล มาดริดนะครับ2เป็นแอตมาดริด3เป็นบาร์เซโลนา4เป็นเปแอสเช แล้วก็ 5 เนี่ยเป็นเอซีมิลานจากลีกอิตาลีเป็นทีมชั้นนำของแต่ละลีกทั้งนั้นนะครับแต่ทาง Daily Mail เนี่ยบอกว่าทางเดวิดเดคอาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับไปสเปนโดยที่ไปอยู่กับทางแอตมาดริดมากกว่าแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่ทางยานโอบลักนะครับแล้วก็เดวิดเดคอาเนี่ยอาจจะเป็นการสลับดีลกันเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับนี่คือการรายงานจากสื่ออย่าง Daily Mail นะครับรายงานกันออกมาอย่างน่าสนใจ ต่อเนื่องกันนะครับข่าวนี้ก็เป็นข่าวของยานโอบลักโดยตรงนะครับตามรายงานจากเว็บไซต์ 90 มิลนะครับสื่อชื่อดังเนี่ยนะฮะของอังกฤษเนี่ยเขาก็บอกมานะครับว่าตอนนี้ณปัจจุบันแมนยูยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าใครจะอยู่เป็นมือหนึ่งต่อไประหว่างดีโน่แล้วก็เดวิดเดคอานะครับแต่เราก็ได้เห็นกันมาอยู่แล้วนะครับว่าหลังๆเนี่ยเหมือนกับโอเล่เลือกใช้ดีโน่มากกว่า ทำให้มีโอกาสที่เดวิดเดคอาน่าจะย้ายทีมนะครับหรือจะไปทั้งคู่เลยก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดรายใดรายหนึ่งย้ายทีมเนี่ยนะครับแมนยูก็ได้มีการเล็ง เป้าหมายหรือว่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งรายใหม่เอาไว้ เข้ามาแล้วนะครับก็คือทางยานโอบลักนี่แหละนะครับมีการรายงานคล้ายๆกับ Daily Mail นะครับ Daily Mail บอกว่ามีโอกาสที่เดเคอาจะย้ายไปแอตมาดริดโดยการที่สลับดิวส่วน 90 มิลเนี่ยนะครับ อีกสื่อหนึ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเกิด รายใดรายหนึ่งย้ายออกจากทีมแมนยูจะหามือหนึ่งรายใหม่เข้ามาทันทีแล้วก็รายนั้นน่าจะเป็นยานโอบลักของทางแอตมาดริดนะฮะแต่ว่าต้องพยายามสูงหน่อยนะครับต้องมีความพยายามสูงหน่อยเพราะว่ายานโอบลักเนี่ยเราทราบกันดีว่าแอตมาดริดปล่อยยากมากค่าฉีกสัญญาก็สูงด้วยนะครับนั่นคือปัญหาเลยนะฮะ ส่วนในรายงานของเจสซี่ลินการ์ดนะครับเจสซี่ลินการ์ดมีอะไรน่าสนใจครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยจาก ESPN นะครับเขาบอกว่าตอนนี้นะครับมีหลายๆทีมในยุโรปเริ่มที่จะให้ความสนใจเจสซี่ลินการ์ดแล้วนะครับอย่างเช่นเปเชครับก็ให้ความสนใจ เรอัล มาดริดเองนะครับทีมดังจากลีกสเปนก็ให้ความสนใจด้วยอินเตอร์มิลานก็ให้ความสนใจ ซึ่งนี่คือรายงาน gossip กันออกมานะครับยังไม่ได้มีการการันตีนะแล้วก็ทั้ง3ทีมเนี่ยโอ้โห แหมเปเชเรอัล มาดริดระดับอินเตอร์มิลานเนี่ยให้ความสนใจอินเตอร์มิลานอาจจะให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่เรอัล มาดริดกับเปเชให้ความสนใจเนี่ย มันก็ออกแนวข่าวลือ gossip จ๋าไปหน่อยนะครับถึงแม้ว่าลินการ์ดจะทำผลงานได้ดีนะปัจจุบันก็จริงนะฮะแต่การที่เรอัล มาดริดเนี่ยหันมาให้ความสนใจแล้วก็เปเชหันมาให้ความสนใจเนี่ยมันก็นะมันก็แปลกๆไปนะครับแต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเป็นไปได้นะฮะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับทางดีนโจนนะครับของยูโรสปอร์ตเนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่า ล่าสุดเนี่ยเดวิดมอยเนี่ยก็เขารับทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเวสต์แฮมเนี่ยสามารถคว้าโควต้าบอลยุโรปได้ในช่วงซีซั่นหน้า พวกเขาต้องทำทีมให้มันมีความลึกขึ้นหรือว่า squad นะครับหมายถึง ตัวเลือกในทีมแล้วกันนะครับที่มันต้องใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับโดยเดวิดมอยเนี่ยได้มีการเล็งไปที่ฟิลโจนนะครับฟิลโจนของแมนยูด้วยแล้วก็เจสซี่ลินการ์ดอีกหนึ่งรายนะครับนี่คือรายงานจากดีนโจนนะฮะ ปิดท้ายกันนะครับเป็นเรื่องราวของเจมส์การ์เนอร์นะครับมีอะไรน่าสนใจครับรายงานล่าสุดนะครับเขาบอกว่า Manchester United เตรียมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจมส์การ์เนอร์นะครับโดยมองว่าถ้าเกิดต่อสัญญาเนี่ย อาจจะมีการปล่อยเจมส์การ์เนอร์ในช่วงซีซั่นหน้าอีกสักหนึ่งซีซั่นแต่ว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจนะแต่คืออาจจะ ต่อสัญญาก่อนแล้วก็รอพิสูจน์ตัวเองในช่วงพรีซีซั่นก่อนก็ได้นะครับหรือ รอดูสถานการณ์ก่อนนะครับอาจจะเก็บไว้ใช้งานเองแต่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะปล่อยยืมตัว นะครับอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ในเรื่องของเจมส์การ์เนอร์เนี่ยปล่อยยืมตัวแล้วก็ผลงานดีนะครับก็ปล่อยไปก่อนเพราะว่าตอนนี้มิดฟิลด์ตัวกลางของเราเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าอัดแน่นไปหมดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายที่มีสถานการณ์คล้ายๆกันเนี่ยก็คือเทเดนเบนจี้ที่อาจจะ มีการต่อสัญญาแล้วก็ปล่อยยืมตัวกันไป โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ